ค่อยเหมือนอะไรตรงที่ว่าตอนไปก็ไม่มีใครรู้ เพราะนั่งหลับเอา พอเรานั่งหลับคนก็คิดว่าเรายังอยู่ แต่ความจริงเราก็ไปแล้วแหละ เวลาอดข้าวเป็นเดือน โอ้ คืออยู่ได้ กูกินซุมื้อ คือเฮาก็ไปกินอีกมิติหนึ่งก็แซ่บคือเก่า อิ่มคือเก่า เนี่ยจึงบอกว่า อาหารมันมีกลิงคลาหาร คืออาหารคือคำข้าว เห็นไหม สัญเจตนาหาร อาหารคือความคิด ผัสสาหาร อาหารคือการกระทบ เพราะฉะนั้นอาหารมันมีตั้งหลายมิติ แต่คนที่ไม่ได้ศึกษาเนี่ย ก็เลยจ่อยแข็งแย่ง รู้จักไหม เคยเห็นกบเข้าไงบ่ มันบ่ได้กินหยังเด้ แต่มันก็อยู่ตั้งหลายเดือน เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้ บางอย่างเราไม่รู้ เราก็คิดว่าไม่มี แต่บางครั้งเนี่ยเราเดินทุกวัน เราไม่เห็นเขาสักวัน แต่เขาเห็นเราทุกวัน งงไหมนี่ เพราะฉะนั้นโบราณเขาจึงว่า ทำอะไรให้อายผีสางเทวดาบ้าง เพราะเขาเห็นเรา แต่เราไม่เห็นเขา เออ มีผู้ใดเห็น เฮ้ย เซย อย่าหยุด <laughs> เพราะฉะนั้น จงสำรวมสังวร ถ้าเรามีหิริโอตตัปปะ เราจะไม่กล้าคิดชั่วทำชั่ว เพราะคิดชั่วทำชั่วมันจะหมองมัวไปเมืองผี คิดดีทำดี ชีวิตก็จะดีไปเมืองผี เพราะฉะนั้นถ้ากลัวกรรมทำชั่ว จงเลิกทำกรรมชั่ว จะไม่หมองมัวไปเมืองผี จงรีบทำกรรมดีๆ ชีวีจะสุขเย็นเป็นนิพพาน เราเท่านั้นแหละที่จะเสกสรรปั้นแต่งชีวิตของเรา ด้วยกายกรรมวจีกรรมของเราเอง จะรอให้ปู่บรรลุแล้วให้พวกเราบรรลุตามเนี่ย ไม่ใช่วิสัยของใครของมัน บุญไม่หลงเจ้าของ บาปก็เช่นกัน ถ้าคิดว่าตัวเองยังพอจะมีโอกาส มีสามัญสำนึก ทำดีให้ตัวเองได้บ้างก็ทำไปเถอะ แต่คิดว่าทำบุญแล้วไม่มีค่าก็เอาให้เต็มที่ จะได้เป็นรายต่อไป เนี่ย มันเป็นกรรมชรูป มันเหมือนกับ ถ้าเราฝึกกรรมฐานดีๆ เนี่ย มันจะเป็นฝันซ้อนฝัน ในฝันยังฝันอีกนะ เขาไปฝันแล้วนะ ยังว่ามันว่าจบอีก ยังไปฝันต่ออีก ในฝันอีก โอ้โห มันหลายมิติเหลือเกิน เพราะฉะนั้น อะไรลูก